มีวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณผู้ชมรวย และเป็นความเชื่อล้วนๆเลย ถ้าคุณเชื่อเรื่องของพลังงาน ถ้าคุณเชื่อเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตา บอกอีกเรื่องหนึ่งนะ ขนาดเรื่องของจิตวิทยายังเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาด้วย ยังเป็นเรื่องของจิตวิทยาเลย ความคิดภายในอ่ะ การพูดกับตัวเองยังมีเลยนะ ฉะนั้นเนี่ย สิ่งมหัศจรรย์ภายในร่างกายเรา มันคือพลังงาน ทำไมคนเราชื่อเหมือนกันแต่จนลำบาก มีหนี้สินทำงานหนักไม่เหมือนกัน แต่มีวิถีชีวิตแบบเดียวกัน นี่เรื่องจริงนะ โอเคมันอาจจะต่างดีกรีความเข้มข้น แต่ไม่มีวันรวยเหมือนกัน บางคนทำไมชื่อนี้ทำไมต้องแบบไปเป็นข้าราชการ แล้วจะต้องไต่เต้าจากแบบเด็กกวาด หรือทำความสะอาดแล้วถึงจะไต่เต้าขึ้น ทุกคนที่ชื่อนั้นก็ต้องเป็นแบบนั้น แต่มันมีวิธีเร็วเขาเรียกว่าชื่อจักรวาล คือชื่อเปลี่ยนชีวิต อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชื่อจักรวาลความหมายคือผมตั้งชื่อให้ แล้วคุณผู้ชมใช้ลมหายใจโพเพทัส 5 นาทีแบบลืมตา 66 รอบใน 1 วัน หรือวิชาลมหายใจโพเพทัสเวอร์ชัน 2021 ลมหายใจโพเพทัส 2023 แล้วก็ไปกระตุ้นชื่อทุกๆวัน ก็จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลง ผมรับรองว่าถ้าคุณผู้ชมมีลมหายใจโพเพทัสแล้วไปกระตุ้นชื่อชีวิตเปลี่ยน ในสมัยวัยเด็กเนี่ย ผมชื่อสังทอง ไม่มีใครมารู้ชื่อจริงผมหรอก สังทองนี่ลำบากไหม แค่ฟังดูดิผมชื่อสังทอง ไอ้สังทองที่มันไม่เคยทำฟัน ไม่เคยดูแลช่องปาก ไม่มีอาหารกิน ไม่มีนมแม่ให้ดื่ม ต้องกินนมข้นหวานตามหมีกับนมแป้งผสมกัน ไม่มีข้าวกิน อาหารจานโปรดของผมก็คือกล้วยเล็บมือนางและแตงโม1ลูก โห ผมกินเหมือนอย่างพวกเจเลยอ่ะ ยิ่งกว่าเจเลยมังสวิรัติกินแต่ผลไม้อย่างเดียวอ่ะ ฉะนั้นเนี่ย ชีวิตคนที่ชื่อสังทองต่อสู้ลำบาก เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน พอผมมีชื่อวีรวุฒินามสกุลแซ่ตั้ง มันบอกถึงอะไรอ่ะ ไปไหนมาไหนไม่อยู่สุขสะดวกสบายหรอก เดินอย่างเดียว ชีวิตเดินอย่างเดียว ไปโรงเรียนก็เดินลำบาก แต่พอมาเปลี่ยนชื่อเป็นมนุษย์ต่างดาว หรือชื่อจักรวาล ชีวิตสบายเลย ฉะนั้นคุณผู้ชมอยากจะมีชื่อที่อยู่สุขสบาย ไปถามใจตัวเองบางคนเปลี่ยนชื่อหลายครั้ง ไปถามก่อนว่าตัวเองเปลี่ยนชื่อแล้วชีวิตเป็นไงช่วงนั้น แล้วตัวเองเปลี่ยนชื่ออีกชีวิตตัวเองเป็นช่วงไหน ช่วงนั้นเป็นไง แต่ถ้าใครมารู้จักผมแล้วได้เปลี่ยนชื่อจักรวาล แต่ผมให้ชื่อไปแล้วต้องไปเปลี่ยนเองนะ แล้วต้องไปเปลี่ยนแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะ ไม่ใช่มาเปลี่ยนแบบอ๋อฉันเปลี่ยนแล้วจบ ต้องเปลี่ยนในบัตรประชาชนด้วย <laughs> แล้วชีวิตเปลี่ยน นะครับ แต่ไม่ค่าครู ถ้าคุณผู้ชม อยู่บนตู้เย็น อยากจะเปลี่ยนชื่อมันมีค่าครู ถ้าคุณผู้ชมอยากจะโชคดี ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชื่อนี้เปลี่ยน